สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมือนเช่นเคยนะครับผม จะมาสุ่มฮีโร่ครับ หลายไอดีครับผม เพื่อจะได้ กดผิด เพื่อจะได้ ตัวใหม่ครับ เพราะว่าตัวใหม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับผม นี่ แล้วก็อะไรของอะไร จะหมดภายใน 3 ชั่วโมง เราสุ่มเลยครับ รอไม่ได้แล้ว เริ่มต้น410ใช่ไหมครับ เริ่มต้น นี่แหละ เมือกสีฟ้าหมดเลย นี่แพนด้าแอมโมเนียม โอ้โห สีเขียวเจมจ๋า หมดเลย ไม่ได้อะไรครับ โอ้ เดี๋ยวรับรางวัลก่อน ไปต่อที่รหัสอื่นนะครับผม รหัสนี้ก่อน หนึ่งก็ได้ refresh มาแล้วหนึ่ง สุ่มกันเลยนะครับผม สุ่มฟรีโอเค ได้โอกาสแล้ว เดี๋ยว เทพมารีนอีกแล้ว ร้านนี้ช่างได้เยอะจริงๆ เทพมารีนหนึ่งตัว ก็ไม่เป็นไรนะครับผม แต่110เก็บไว้ เป็นที่ระลึก อีเมลเขายังไม่ส่งมานะครับผม รอให้เขาส่งมาก่อนครับ ผมจะย้ายไอดีไปอีก อ๋อ ไม่ใช่เขาให้เก็บก่อน จริงดิ ได้สองอย่างเอง เราก็มีรีเฟรชมาช่วยเหลือ ไปต่อเลยจะให้ท่านผู้ชมต้องเสียเวลา400ครับ โอ้โห เพชรน้อยจริงๆ หมุน โอ้โห อันนี้ไม่ได้อะไรครับผม ได้หนึ่งอย่างครับ ไปต่อเลย นี่ครับนี้คำว่าโหดโหดโหด